ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ KEX ทุ่มขยายโคลเชน ดันขึ้นเบอร์1 รายได้แตะ 1,000 ล้านบาท ก่อนส่งเข้าตลาดหุ้น นายวราวุธ นาถประดิษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการ บริษัท เคอรี่ เอ็กซ์เพรส จำกัดมหาชน หรือ KEX เปิดเผยว่า บริษัทได้เปิดตัวธุรกิจ เคอรี่คูล บริการขนส่งพัสดุและสินค้าแบบขนส่งเย็น และควบคุมอุณหภูมิ โคลเชนโดยเป็นการร่วมทุนระหว่าง KEX กับเครือเบทาโก ในสัดส่วน 60-40 โดยดำเนินงานภายใต้บริษัท เคอรี่เบทาโก จำกัด ทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 50 ล้านบาท บริษัทมองเห็นถึงโอกาสของความต้องการใช้บริการขนส่งเย็นที่เติบโตขึ้น ทั้งในกลุ่มลูกค้าองค์กรและลูกค้าทั่วไป และยังมีช่องว่างทางการตลาดที่บริษัทสามารถเข้าไปรุกธุรกิจดังกล่าวได้ จากการที่การให้บริการขนส่งแบบโคลเชนในปัจจุบัน มีเพียงผู้ประกอบการรายเล็ก ในจำนวนไม่มากที่ให้บริการ ทำให้บริษัทในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการขนส่งสินค้า ผนวกกับความเชี่ยวชาญของเครือเบทาโก ในเรื่องของการจัดเก็บสินค้าที่มีคุณภาพทำให้เห็นถึงโอกาสในการเข้ามารุกธุรกิจโคลเชนอย่างจริงจัง และจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ลูกค้าได้รับความน่าเชื่อถือ และบริการที่มีคุณภาพจาก Kerry Express บริษัทเป้าหมายรายได้ในช่วง 5 ปีของ Kerry Cool ขึ้นไปแตะระดับ 1,000 ล้านบาท กลยุทธ์หลักจะมาจากการขยายแพลตฟอร์มบริการ และการเพิ่มช่องทางการให้บริการของ Kerry Cool ให้ทั่วถึงและครอบคลุมทุกกลุ่มทุกพื้นที่ เพื่อทำให้ลูกค้าทุกกลุ่มสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวก และเลือกใช้ Kerry Cool เป็นอันดับแรก บริษัทวางงบลงทุนรวมไว้ราว 1,000 ล้านบาท รองรับการขยายช่องทางต่างๆของ Kerry Cool ทั้งศูนย์ขนส่ง Distribution Center และจุดรับสินค้า Service Point ซึ่งปัจจุบันได้มีการเริ่มให้บริการในกลุ่มลูกค้า B2B ในภาคใต้ โดยส่วนใหญ่จะยังคงเป็นกลุ่มลูกค้าของเบทาโกรที่เป็นพันธมิตรกับบริษัทใช้บริการซึ่งมี Distribution Center ที่รองรับในการให้บริการจำนวน 55 ศูนย์ และ Service Point จำนวน 1,000 จุด ด้านการขยายแพลตฟอร์ม Cold Chain ของ Kerry Cool จะรุกตลาดอย่างหนักมากขึ้นในต้นปี 2565 เป็นต้นไป โดยที่ในช่วงไตรมาส 1 ของปีหน้าจะขยายฐานกลุ่มลูกค้า B2B และเพิ่มบริการกลุ่มลูกค้า B2C เข้ามาเพิ่มเติม และในไตรมาส 2 จะเพิ่มบริการไปที่กลุ่มลูกค้า C2C เข้ามาเพื่อทำให้บริการ Cold Chain ของ Kerry Cool ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้า พร้อมกับการเดินหน้าทำการตลาดเพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยบริษัทคาดหวังว่าภายใน 3 ปี Kerry Cool จะมีส่วนแบ่งการตลาด Market Share เพิ่มขึ้นไปมากกว่า 50% หรือขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในตลาด Cold Chain สำหรับรายได้ที่มาจากธุรกิจ Kerry Cool ที่จะเข้ามาใน KEX นั้น คาดว่าภายในช่วง 3 ปีจะมีสัดส่วนรายได้คิดเป็น 25% ของรายได้รวมทั้งหมด และวางเป้าหมายผลักดัน Kerry Cool เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ภายใน 5 ปี ซึ่งจะเป็นการต่อยอดโอกาสในการขยายธุรกิจ และการสร้างการเติบโตให้ Kerry Cool ได้มากขึ้นในอนาคต นายอเล็กซ์ อึ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร KEX กล่าวว่า Kerry Cool จะเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ด้วยบริการขนส่งเย็นแบบครบวงจรเจ้าแรกของไทย โดยบริษัทเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่ให้บริการขนส่งสินค้าด้วยแพลตฟอร์มการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ Cold Express Delivery Platform โดยนำเทคโนโลยีและบริการที่มีคุณภาพระดับโลกอย่างระบบ Advanced Technology and Signaling System ซึ่งถือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ KEX ช่วยให้ลูกค้าสามารถติดตามอุณหภูมิของวัตถุและพัสดุตลอดการขนส่ง ไปพร้อมกับการติดตามสถานะการขนส่งได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบการควบคุมอุณหภูมิภายในรถแบบ Dual Chamber ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ทั้งสองแบบ คือ แบบแช่เย็นและแช่แข็ง นอกจากนี้ Kerry Cool ได้นำความเชี่ยวชาญในการเป็นผู้นำธุรกิจจัดส่งพัสดุด้วยโมเดล Hub and Spoke ของ KEX มาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม เพื่อช่วยในการลดต้นทุนและค่าดำเนินการขนส่ง ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งได้มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงบริการที่ยอดเยี่ยม ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ขณะที่ความต้องการใช้บริการขนส่งแบบโคลด์เชนมีความต้องการใช้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปัจจุบันผู้บริโภคนิยมสั่งซื้อสินค้าประเภทอาหารที่ต้องการเก็บและขนส่งในรูปแบบรักษาคุณภาพ เพื่อทำให้สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างมีคุณภาพมากที่สุด ปัจจุบันโคลด์เชนยังมีสัดส่วนน้อยกว่า 5% ของมูลค่าตลาดรวมทั้งหมดของบริการขนส่งมูลค่าตลาดรวมบริการขนส่งแบบโคลด์เชนราว 40,000 ล้านบาท แต่ตลาดเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเฉลี่ย 12-15 ต่อปี และยังไม่มีผู้ประกอบการรายใหญ่มากนัก ทำให้ยังมีโอกาสอีกมากที่บริษัทจะเข้าไปคว้าโอกาสขยายบริการขนส่งแบบโคลด์เชนเข้ามาเสริมในบริการขนส่งของ KEX อีกทั้งในส่วนประเภทสินค้าอื่นๆ ยังมีความต้องการใช้บริการขนส่งควบคุมอุณหภูมิ นอกเหนือจากสินค้ากลุ่มอาหาร เช่น ยาและสินค้าในกลุ่มความงาม เป็นต้น ทำให้มองว่าโอกาสการเติบโตยังมีอีกมากในการที่กลุ่มลูกค้าที่ผลิตสินค้าอื่นๆ นอกเหนือจากอาหารจะเริ่มเข้ามาใช้บริการขนส่งแบบโคลด์เชนมากขึ้น นายวสิทธิ์ แต้ไพศิษฐพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ เครือเบทาโกกล่าวว่า ด้วยจุดประสงค์ของเบทาโกที่มุ่งมั่น ยกระดับอุตสาหกรรมของอาหารภายในประเทศ ด้วยการส่งมอบอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยสูงในราคาที่เป็นธรรมสู่ผู้บริโภค เราจึงมองหาโอกาสในการทำงานร่วมกับพันธมิตรที่มีความแข็งแกร่งด้านคุณภาพการให้บริการขนส่ง เพื่อส่งมอบอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยในราคาที่เป็นธรรม ให้เข้าถึงทุกคนในวงกว้างมากขึ้น ประกอบกับธุรกิจ Cold Chain Delivery ของไทยในปัจจุบัน ยังคงเน้นกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่เป็นหลัก ยังไม่สามารถให้บริการผู้ประกอบการรายกลางรายย่อย และผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึง ขณะที่พฤติกรรมใหม่ของผู้บริโภคช่วงหลังสถานการณ์โควิด-19 มีการซื้อสินค้าและอาหาร รวมถึงกลุ่มอาหารสดหรือแช่เย็น แช่แข็ง ผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ผู้ประกอบการอาหารทั้งรายใหญ่และรายย่อยทั้งหมด ต้องปรับตัวทางธุรกิจมาให้ความสำคัญในเรื่องของ Food Delivery มากขึ้น เครือเบทาโกจึงได้จับมือร่วมกับ KEX สร้างธุรกิจ Kerry Cool หวังยกระดับอุตสาหกรรมอาหารด้วย Cold Express Delivery Platform ที่จะช่วยทำให้โครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งให้แกร่งยิ่งขึ้น ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆ ให้ผู้ประกอบการรายใหญ่รายกลางและรายย่อย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเสนอสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยการมอบประสบการณ์ใหม่ โดยบริการส่งอาหารพร้อมทาน และวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารที่เปิดกว้างมากขึ้น สามารถสั่งซื้อได้จากทุกพื้นที่ มาพร้อมความสะดวกสบาย และความมั่นใจในคุณภาพ และความปลอดภัยของอาหารในราคาที่เข้าถึงได้ ทั้งหมดนี้ Kerry Cool นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงทุกภาคส่วนใน Food Supply Chain ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำและทั่วภูมิภาคของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ